เฮ้ยแก่แล้วเหรอ แบ่งคนละครึ่งดิ
เลย
ไหนอะ เฮ้ย ไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ย
น่าไปกินมาม่าเผ็ดเกาหลี
อืมที่เอาน้ำมาให้แล้วเนี่ย ดึงก่อน
ซ้ำ
มันต้องใส่น้ำก่อนนะ
กินของพี่ก่อน
เออ ปวดท้อง
กัน
เฮ้ย
ต้องกินกับพี่กินด้วยกัน
เฮ้ยแก่แล้วเหรอ แบ่งคนละครึ่งดิ
เลย
ไหนอะ
แบ่งกับพี่พัดแบ่งกับพี่แบ่งกับพี่มันต้องหักครึ่งกันนี่ เราต้องแบ่งกับพี่ ไม่ใช่ชามนี้เอาแบ่งกับพี่ก่อน เออ
เออต้องแบ่งแบ่งกันดิ
แบ่งโป๊แย่ แบ่งโป๊เลยอ่ะ
โอ้ เอาทำไมมันหกเอ้ย พอทำไมอ่ะ
อ่า แบ่งอ่ะ
มันแข็งเดี๋ยวเอาอันนี้ให้อาครึ่งหนึ่ง
อ่าหนูเอา
ของน้องพัดครึ่งหนึ่งเอามันเกี่ยวอะไรเนี่ยมันก็พอนะเออ
อันนี้เยอะกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ของพี่ก่อน อันนี้เยอะกว่า
ก่อนใส่ชามนี้ดิเดี๋ยวป้าบ้านน้ำร้อนมาให้
พี่การ ไม่เอาก็แล้วแต่พี่ใช้ส้มดีกว่า เอา
โอเค
นี่ไงดูนี่
ไม่เอาอ่ะอันดาอันดาต้องเอาส้มนี้ไปให้อันดาส้มนี้ให้พี่
เห็นอันดากับพี่กรณ์เลยอ่ะ
จะไปใส่ส้ม
ไม่มีใครว่างเปล่า อะไรบ้าอัพ ไอ้ตัวละอะไร ไอ้ เอาปูอ่ะ ของมันเลยสวัสดี สวัสดีพี่การ
โห มาเล่นกล้องทำไมเนี้ย
ป๋าเปิดในนี้ เปิดอันนี้ให้หน่อย ป๋าเปิดอันนี้ให้หน่อย
เอ้า เออมาเปลี่ยนกล้องทำไมเนี่ย ก็ วันนี้เราทำอะไร
กินน้ำมั่ง
จะมาแข่งกินมาม่าเผ็ดเกาหลี
ป๋า ป๋า
เฮ้ยตังใครวะเนี่ย เอาตังมาจากไหนอันดา
เอาว่าลงเอาว่าเพื่อนจ้ะ
รัฐให้เหรอ
อันดาไปขโมยตังค์เพื่อนมา ไม่ใช่
ลุงรัดให้
ลุงรันให้
อ๋อ วันนี้เรามาทำอะไรแข่งกินมาม่าเผ็ด
แข่งกินมาม่าเผ็ดเกาหลีคูณหนึ่ง
เผ็ดโอ้โหทำไมมัน
ป๋าไม่กินเหรอ
คูณหนึ่ง ทำไมมันเละอย่างนี้เนี่ยไหนดูดูไงว่าคูณหนึ่ง
นี่
ใครๆก็รู้ว่าคูณหนึ่ง
ป๋าในนี้หนูก็
เหรอ
ดูจากความเผ็ด
มีตังค์
เหรอ
นะ
แต่คูณสองอ่ะคูณ
เงินหมา
อ๋อ
สองเผ็ดกว่านี้
นี่เขาดูตรงนี้นี่มันมันเป็นตาลูกไก่เห็นไหม
เห็น
ตาลูกไก่
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไร
ให้มรดก
ป๋า
อ่ามรดกเท่าไหร่
ป๋า
สามสิบล้าน โอเคไหม
ป๋าดูพัดดิ
เขาแข่งกินใครกินหมดก่อนเขาจะเฮ้ย พาร์ทเอาตังค์มาจากไหนอ่ะ โอ้โห พาร์ทตังค์มาจากไหนครับ
ปู่ให้แล้วก็ลุงรัฐให้
อื
เอาใครให้อีก
ม ก็เอาตังค์มาจากไหนมีตังค์ไหม
มีเอาไปฝากธนาคารแล้วห้าร้อย
Okay. เฮ้ย จริงดิ น้ำมันเผ็ดเกาหลีเรากินไงเนี่ยกินแห้งเหรอ
พันห้าร้อย กินแห้งเขากินแห้งกัน
เหรอ
ไม่กินเปียก
เอ้ากินแห้งๆแล้วโรยพริกไปเลยนะเหมือนมาม่า มาม่าผัดผัดขี้เมาเนี่ย เฮ้ยน้ำไม่ร้อนเลยเหรอ
โอ้ยหนูร้อนอ่ะ ใช้อะไร
แต่หนูไม่เห็นจะร้อนเลยนะ
อืม
ก็ป๋าดูซิไข่น้ำหนูท่วมเลย ไม่อยากเปิด
อืม
ไม่อยากเปิด ไม่เชื่อไงไม่เชื่อป๋าดูในรูปเดี๋ยวเอารูปมาให้ป๋า
ไหนดูดิเอามาคนนี้อ่ะสอบตามมาให้ป่าดิ
อืม
มันมันมันอันนี้ได้ของก้อนอ่ะ
มันร้อนแล้ว
เอาเทเทเทน้ำออกแล้ว
เนี่ยมัน
เทออกดิ
มันต้องทอดอย่างเดียวเนี่ยมันแห้งๆเนี่ย
อืม
ไม่ต้องใส่น้ำแบบ
โอ้
ถ้าเกิดอันดาใส่ไปซองเดียวคนเดียวนะ
ไหนช้อนดิ
พี่คนน่าจะเผ็ดแน่ๆ
พี่น่าจะแพ้นะ
ก็ใส่เครื่องหมดถุงเลยนะ
หิน มา ใครก่อนนะ
อ้ายน้ำกระเด็น
เอาเครื่องมาใส่
อยากเอาแบบ
อืม
ป๋าน้องพัดยังไม่เอาเทน้ำออกเหรอ
เดี๋ยวดิทำทำให้พี่กรณ์ก่อน
เอานิดนิด
อืม ใจนะอู้
อย่าใส่เยอะเดี๋ยวคนชิมดูก่อน
อืมก็จะใส่เยอะดิชิมดูกัน
เราต้องชิมดูก่อนเอือน
ใช่ไหม
ยังไม่เทน้ำเลยหนูยังไม่เทน้ำเลย
ใส่แค่นี้เดียวพอแล้วมั้ง
อ่ะ
พอไหม
อ่ะ
คนดู
อ่ะ อันดาไม่ต้องทำตัวเป็นเด็กน้อยป๋า
คนคนคน
อืม
เหมือนเหมือน พี่ก็เราต้องใส่อิ่งกระเป๋า
เราใส่อีกนะไหนดูดิ มาคนให้
ปาชิมดูดิว่าเผ็ดหรือเปล่า
หนูยังไม่เทน้ำออกอ่ะ
เผ็ดไหม
พอมันมันก็เผ็ดแล้วนะ
แค่นี้ดีกว่า
ใส่หรอ
อันดาส้มอันดานั้นเนี่ยสิ
อืม
ป๋าเดือดซอสเขาทำไม
หนูอยากไปวนกามาเอง
เอาคนเองงั้น พัดมาเลยลูก
อยากกินน้ำออกอ่ะ
จะมีนะป่าเทให้อยู่
เวลาเราไปโดนมันเราต้องล้างมือนะ เพราะว่า เวลาเราขยี้ตา
มือมาได้เลอะ
เวลาเราขยี้ตามันจะเจ็บ
ใช่ ตาหนูอยากเป็น
ของหนูยังมีน้ำอยู่เลย
เอามานี่ หอนดาแล้วโอ้โห ใส่แค่นี้พอเครื่องนึงไม่ต้องใส่เอาหรอก อ่าพัดแค่นี้พอหรอก
ตาแล้วอยากเองเป็นไหม
น่าเดี๋ยวปาคนให้ของพัดนะครับ
ใส่อันนี้ด้วยป๋า
แกะใส่น้องนี่
น้องดาวจันมา
อันนั้นคืออะไร
สาหร่าย สาหร่ายไข่เผ็ด ที่บ้านไม่จ่ายเพิ่มนะ
ตลาดขายเผ็ดเอาแบ่งให้น้องอ่ะ
นี่สาหร่ายบ้ามีแค่นี้เอง
อืม ของอันดาอันนี้ของน้องพัดเอานั่งกินด้วยกันลูก
พัดเอาดีๆนะน้องกลางคืนปวดแสบปวดร้อนนะท้องอ่ะ
มา
ไปหาหมอฉีดยา
มา จะมานั่งกินอะไรวันนี้มันไม่เข้ากล้องนะ เป็นไงก่อน เป็นไงบ้างลูก
แหละแม่
เผ็ดไหม หืมก่อนทำหน้าอร่อยลูก ทำหน้าอร่อยดิ อืมทำหน้าแบบซิสตาร์ดิ แล้วมันเผ็ดไหมเนี่ย เผ็ดไหม ไม่เผ็ดเหรออันนี้แกงใช่ไหมเนี่ย
ช้อนเปล่าอ่ะ
มาเผ็ดไหมลูก ทำไมหน้าดำหน้าแดงกันนะ อ่ะไหนบอกไม่เผ็ด
หัวออก
ไหนบอกไม่เผ็ดไงเผ็ดหรือเปล่า ไปกินน้ำไหมนะปลูกน้ำไปไหนอ่ะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ดานะให้น้องกินหน่อยลูก เนี่ยดูพี่ดาเตรียมพร้อมเลยเห็นไหม อืมเนี่ย มากินยัง มากินเลยลูก โอ้โหพัดซัดน้ำใหญ่เลย ลมเผ็ดใช่ไหมเนี่ย อืม
กินมาม่าเผ็ดเกาหลีปวดเยี่ยวเฉย
โน้ ไอ้เยี่ยวเลยล่ะอันนั้นนั่งกินดีๆดู ในบางทีมันเผ็ดไหม อืม ไม่เผ็ดหรอก
กินเข้าไปอ่ะมันไม่เผ็ดนะแต่มันแสบๆ
อาจารย์เอา
เอาอันดายังไม่กินสักคำเลยลูกไหนกินดิ
แมวกินมาม่าเผ็ดเกาหลีไม่ได้
กินดิ กินไม่ได้ไม่ต้องกินหรอก
แมวดอนแมวมันนะ
ยอมแพ้ไปเลยยอมแพ้ไปเลย
ฮะ
ยอมแพ้ไปเลย
เอาพี่ไปเอาน้ำแมวห้องมา
พัดเอาดีๆนะตอนกลางคืนแม่ไม่อยู่นะไม่มีใครพาไปหาหมอนะ
เออป่าทำงานนะลูก เฮ้ย ไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ย โอ้โหก่อนซัดใหญ่เลย อืม
อีกกาแฟ
อืม
อ๋ออีกทูน่ามันกินมาม่าพี่กอน
อืม
ทูน่ามันกินมาม่าเผ็ดเกาหลี
อืมที่เอาน้ำมาให้แล้วเนี่ย
ไปทูน่ามันกินมาม่าเผ็ดเกาหลี
โหโยนดารักน้องมากเลยเอาน้ำให้น้องตัวเองอะขึ้นมากินเร็วเข้า แบ่งถุงมาเข้าไปดิ เป็นไงเป็นไงบ้างลูก เผ็ดไหม เผ็ดไหมไม่เผ็ดเหรอ อืม เป็นไง เป็นไง หาหน้าตาดูหน้าดูหน้าดิเป็นไง ไม่เผ็ด ดูหน้าเก่งจังเลย โอ้โหใครจะได้มรดกป่าเนี่ย มรดกป่านี่สามสิบล้านนะลูก
ไปกินหมดก่อน ได้ตังค์
อืม พัด
อืมแม่ แล้วหนูซื้ออันนั้นอ่ะมันเผ็ดคูณสอง
อ๋อนี่เผ็ดแค่คุณหนึ่ง
ไม่เผ็ดมาก
เนาะ
ให้รู้สึกแสบๆปากแดง
บอกว่าพัดเผ็ดมากเลยเนี่ย
แต่ถ้าคูณสองอ่ะป๋า ถ้าถ้าคูณสองนะกินสองซองเข้าโรงพยาบาลได้เลย
ทำไม
เผ็ดมาก
เผ็ดมาก แสบท้องอะดิ
พริกขี้หนูล้านเม็ดอ่ะ
เฮ้ย ขี้แสบตูดเลยดิ ขี้แสบตูดไหม
มาก
Okay.
เอาขี้แสบตูดแล้วกินกินกินอันนั้นอะ นี่มันเผ็ดขนาดนั้นเลยเหรอ อันนี้คือมันน้ำพริกใช่ไหมเนี่ยโอ้โหยังอยู่เนี่ยใส่ไปแค่ซองเดียวเนี่ยสามคนเนี่ยนี่ใส่ไปซองและซองละอันนี้มันขนาดไหนเนี่ย
เดี๋ยวเจ้าอีกอัน
แล้วไอ้เผ็ด โอ้โหของไอ้เผ็ด นี่ครับของอันดายังกินไม่ไปไหนเลยครับโอ้โห ของน้องพัดมาจะหมดแล้วครับโอ้โห พัดเผ็ดแล้วลูก พัดเผ็ดไม่กินนะ อ๋อไม่ไม่น่าใช่นะเนี่ยดูดิ
ปวดท้องเหรอ
โอ้โหเปิ่งปากแดงเหงื่อเหงื่อแตกเต็มหัวหมดแล้วเนี่ย
เจ็บปาก
พัดไหวไหมครับ โอ้โห นี่ครับชายชาติทหาร
พัด อันล่างๆถ้ากินถ้ากินไม่ได้ก็ไม่ต้องกินเนาะ
ของพระจะหมดแล้วเนี่ยคนแรกเลยเนี่ย
มันแช่น้ำซอส
ดู ดูพี่กรณ์ของพี่กรณ์ยังเต็มชามอยู่เลยเพราะว่าพี่กรณ์กินชามนึง โอ้พี่กรณ์เป็นพี่คนโต พี่ดาไม่ไปไหนเลย เป็นไงบ้างลูก เฮ้ย
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ยังยังยังไม่ต้องกิน ยกมรดกให้น้องพัดไปเลยน้องพัดกินแล้ว
ฉันมาทำอะไรที่นี่
นั่งกินเลยลูกอันดายอมแพ้เนาะ ยอมแพ้เนาะ ยอมแพ้เนาะ โอ้หนูปัดไม่ต้องกินแล้วยอมแพ้ลูกพัดไม่ไหวก็ไม่ต้องกินนะลูก อืมพอละมั้ง เออป๋าให้พัดชนะเลย ป๋าไปทำงานนะเนี่ยอยู่กับย่าครับอยู่กับย่าครับปู่เนี่ย อืมปู่ขับรถไม่ไหวนะ
ถ้าฉีดยา ถ้าฉีดยาตอนมืดเรามั้ง
พอแล้วไหมป๋าว่าพอแล้ว อืมครับคนขยันคนขยันของเราครับ ทุกคลิปจะทุ่มเทมากครับ อืม โห ก่อน ป่าทรมานเกินเกินไปไหมเนี่ย หืม ครับ ก็แล้วจากคลิปนี้เดี๋ยวถ้ามันมีคนกดไลค์สักสองร้อยไลค์เดี๋ยวเราต้องสร้างสตูดิโอของเรานะ สตูดิโอแบบว่าใช้ใช้ใช้จากคำอะมุงจากอะ เออบอกไอพี่ดิบอกไอพี่ดิฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ฝากฝากช่องหน่อยเร็วฝากฝากช่องหน่อยเร็ว โอ้โหไม่ไหว <laughs> คืนนี้ทำไงเนี่ย เราทำงานนะพอดูดูแลน้องนะ เราตัดสินเลยว่าน้องพัดเป็นคนชนะนะ
หมายต้องให้ตังค์ประมาณร้อยหนึ่ง
มอบมอบมรดกให้สามสิบล้านไง ครับอ่ะปิดช่องแล้วไปแล้ววงแตกแล้ว
ฝากฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง ให้ช่อง Family หมูตุ๋นด้วยนะครับ บ๊ายบาย
เป็นไงบ้างครับ นะครับ เป็นไงบ้างครับ หืม อร่อยไหมลูก กินโค้กไหม กินโค้กไหม ห้องแอบอยู่นี่เหรอ อร่อยไหมหนูเสียท้องเปล่า นะ